ถ้าถ้าช้าอีกคนนี้ก็อะไรอ่ะ อืมนึกก่อนนึกถึงเพลงในในมหาลัยมหาวิทยาลัยก่อน มาอ่าสั่นสะอิกสั่นสั่นสะอิกมาดามจิกสะอิก <laughs> อะไรของเรา ฮัลโหลเห็นได้ยินมาดามจิกยัง <laughs> มาดามสายสะอิกสายสายสะอิกไปสายอีกตรงโน้น โอ้ยเล่นเองขับเองก็ได้มาเฮ้ยวันนี้ แม่ โอ้ยตายแล้ว กินน้ำตาลมากไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตายแล้วตาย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  ถ้าทางในนี้มันก็รู้สึกว่าจะ ร้ายนะ อืม มันจะร้ายนะ ว่าแต่ฉันจะไปดูยังไงเนี่ยแป๊บหนึ่ง ฮะ ฮะ อะไรกันติ๊กวะ เฮ้ยมันต้องมันต้องเล่นมุกนี้ต้องเล่นมุกนี้อะไรเหรอ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เอ้ามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> มาเร็วมาดูไปเร็ว ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ววู้ เออแป๊บหนึ่ง อืม โอเคเอาวิดีโอตามแล้วไง ก็ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มใช่ไหมก็น่าจะ ไปเรื่อยๆแหละ โอเคเพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเล่นเลยแล้วกันเนาะแป๊บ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 เดียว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  แม่ลืมไปได้ยังไง อืมดูหน่อยสิ อ่ะถึงคอมเมนต์แล้ว มาเร็ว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 มาดูเฟชชี่ไม่ใช่นะ พอเหอะพออ๋อลืมไปทำอะไรต่อวะ อ๋อใช่เปิดเกมสิแหมลืมได้ยังไงเนี่ยโอ้ ลืมไปได้ยังไง เออแล้วเปิดอันไหนเนี่ยเออเกมเออ แล้วก็เป็น เออ พี ดี สองอ่ะ โอเค แล้วต่อไป ถ้าผมเล่นอินเทอร์เน็ตนี่ผมจะตั้งเป็นเพื่อนเนาะแต่ว่าแต่ว่าอย่าเลยอืม คิดกัน Hoxton Breakout เหรออืมมันก็ดี อืม เฮ้ยทำไมรู้สึกมันเลือกไม่ถูกอะเนี่ย <laughs> เออดีใจจัง เรื่องอะไรดีอะ
Chavez thinks we want to make a simple drug deal.
อันนี้ครูเห รอ
Chavez has a panic room filled with cash, and we're gonna steal the whole room.
ทุกออฟ
Yes, you heard me correctly.
อื ม เอาเป็น warm up ก่อนแล้วกัน เอา warm up เรื่องอะไรดี
The cops are about to raid the safe house. Grab your weapons.
Santa Workshop นี่
My old fucking stubborn Mudak won't pay his protection.
อ่ะอัปเดตเดี๋ยวมาเออ เออเอาที่สบายใจครับผม
A mall that Mister Stone owns.
ตั้งเป็น friend only แล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือจะไม่มีใครมาดูเอ้ยจะมีใครมาเข้า
Say,
แบบแปลกๆ
go there, destroy all stores, glass, and things.
แน่นอนฮะ โอเค เอาเลิกเอาชัยด้วยการ มายิงร้านเล่นนะฮะ มาเร็วมาดูมาดูเฟชชี่ไม่เกี่ยว มันยิงยังจะเฟชชี่ไม่หาย ปกติอาวุธที่ผมใช้ประจำก็อาวุธเนี่ย อ๋อจะว่าไป มี มีปืนพกอะไรที่น่าสนใจนะ อืม อันนี้เหมือนจะไม่ไม่ไม่นั่นนะเดี๋ยว คอสคิวอันนี้เอาถูกแล้วนี่นะโอ้โห เฮ้ยไม่ได้ modify เยี่ยวแหม ไม่ดีฮะ shotgun เหรอ เอาเป็นนี้ละกันนะอันเนี้ย อ๋อจำได้ เออ ลืมปืนนี้ไปได้ยังไงอ่ะ โอ้โห ต้องเลเวลสามเก้าก่อนเหรอ แหม่ดีเลยจัง เอาอันนี้ดีกว่ามา เออ จริงด้วยสิ ซื้อมา แล้วก็มาใส่ modify นิดๆ อืม เอา เอาไอ้เนี่ยมาใส่อะเพื่อให้เพิ่ม damage ใช่ไหม อ่า แล้วก็มาดูกันซิว่ามีอะไรอีกเปล่านะ ไม่มี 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 อ่ะมี เพิ่ม magazine เพิ่ม magazine เหรอ เพิ่มทีลดเลยเนี่ย แต่ความน่าสงสัยลดลง เราไม่ได้เอามาเป็นปืนไอ้นั่น เรามีปืน stealth อยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก โอเค เอาปืนนี้แล้วกัน แล้วปืนนี้ น่าจะสตาร์ทหายไป
Yep, you heard him right. Vlad is serious.
อ่า งานนี้ก็ เล่นเป็น
We go into the mall, we destroy as much as we can.
ตอนนี้อาจจะหมุน
Enough destruction, and this client will rethink his whole stance on protection money.
เนาะ แต่ว่ารอไป สักระยะใหญ่ๆอ่ะ อ่าไม่น่ามี ปัญหาหรอก
Dirty job. But you like getting dirty, right?
ว่าแต่ตอนนี้ อืม ฉันลืมไปได้ไงว่าต้องปรับ ต้องต้องปรับเสียงรถก่อน ถ้าจะ ถ้าจะดูแบบความจริงนะ โอเค แก๊สแคน เอามาเผาให้มันเร็วขึ้นนิดนึง ปึ้ง
Go into the mall and rough up whatever you see.
โอเค
Keep civilians out.
เอาเลิกเอาชัยก่อน บวกกับทำให้เวลามันหายไปเรื่อยๆนะครับผม โดยบอนนี่กับร้านใช่ไหมผู้ช่วยสองคน อืม ห้าหมื่นเลยเหรอ โอเค เอาเลยกัน
Check out the place. I'll wait here.
Let's do this, brothers and sisters.
อ่ะใส่หน้ากาก เตรียมอาละวาดเต็มที่ โว้โว้โว้เดี๋ยวก่อนนะ magazine ผมต้องยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
You can do this, wee bairn.
เออดีแฮะ
Bonnie'll come rescue you.
ใส่กันเลยก็ได้เพื่อน เอาเลิกเอาชัย
There's signs of intruders here.
โอเค มันมันหนัก ทำไมมันวิ่งช้าจัง อ๋อ เกาะมันหนัก เอาไป ของขวัญจากนรกเลยแหละ หมุนไม่หยุด อืมอืมอืมครับ รอรอครับ หวังว่าดึกหวังว่าดึกเรื่อยๆแล้วมันจะหยุดหมุนไปเองนะ
Ten grand.
คิดว่างั้นน่ะ
Cops, stairwell. Well, here come the
ด่านแรกก็ไม่มีอะไรครับ เอาเลือกเอาใช้ โอ้โหโอ้โหของเพลงมันมันจังว่าโอ้ยอืม
You got this. Ten grand dollars worth. Yeah, they just put snipers into play.
อืม
Incoming, asshole!
วางระเบิดไปแล้ว นี่เรียบร้อย โอเคใครมายิงเรา
Extraction team free the civilians.
Got one!
Twenty-five thousand halfway, guys.
ถามว่าไหวไหมเหรอ ก็
Free the civilian. We gotta focus on the
ไม่ได้คาดหวังอะไรกับไลฟ์อยู่แล้ว รอไปเลยครับ ถึงประมาณสัก เอ่อ ให้คิดนะ ประมาณสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มอ่ะ น่า น่าจะโอเค ว่าไปผมไม่ได้เช็คคุณภาพในตัวเองเลยนี่นะโอ้ชิลอีก
Look out! Shield! Shield, for fuck's sake! Shield is dead! Shield! Shield kill!
ว่าแต่เมื่อไหร่มันจะถึงเป้าหมายเนี่ย
Thirty-five thousand dollars.
หกสิบห้าแล้ว โอเค ต้องทำได้ค่าค่าค่าความเสียหายห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่
This is easy. Fucking easy, I tell you. The police are pulling back!
They weren't expecting that for goddamn sure.
โอ้ตายแล้ว
Take advantage of the situation. It won't last forever.
You're all over this.
That's forty thousand. Only ten more to go.
อุ้ย โอเค รอรอ
Punk ass sniper spotted.
Sniper down โอเค
Forty thousand dollars destroyed so far.
กูตายแล้วจะหมด
Cops, stairwell. The cops are deploying more snipers. Forty-five thousand.
โอเครอห้องเดียว เดี๋ยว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  อืม
Sniper down!
เห็นแล้วต้าเห็นแล้วเห็นเห็นเกมอาร์คขึ้นเลยทีเดียว
That's a shield! Bad choice, cocksuckers. Bad fucking choice. Little big
Fifty grand. Is there anything left?
เอานี่ไปแล้วกัน อุ้ยโดนด้วย
Bad choice, cocksuckers. Bad fucking choice. Keep going, keep going.
หมุนเนาะทำไมตอนนี้ผมเหมือนเหมือนเหมือนของผมมันอ๋อมันดูเป็นระยะมันดูได้เป็นระยะระยะระยะช่วงช่วงแรกหลินหุ้ยเลยทีเดียว